นี่คือข่าวใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของกองทัพอากาศไทย และอาจเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ทำการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II จำนวน 10 ลำให้แก่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในโลกได้มาถึงผืนแผ่นดินไทยแล้ว และจะกลายเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับกองทัพสู่ยุคใหม่ที่โลกจับตามอง พิธีการส่งมอบจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีผู้แทนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอากาศไทยเข้าร่วม ท้องฟ้าเหนือฐานทัพอากาศเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์กังหันที่ก้องกังวานขณะฝูง F-35 บินผ่านเหนือหัวผู้ร่วมงานภาพนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้น หากยังทำให้ทุกคนที่ได้เห็นรู้สึกภาคภูมิใจว่า ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงทางการบิน เครื่องบินขับไล่ F-35 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา มันคือสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีล้ำยุคที่รวมทุกสิ่งไว้ในลำเดียว ทั้งความเร็วความคล่องตัวความสามารถในการล่องหนและระบบอาวุธอัจฉริยะมันสามารถเจาะทะลุแนวป้องกันของศัตรูได้โดยแทบไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ ศัตรูจะไม่มีทางรู้เลยว่า F-35 อยู่ตรงหน้าจนกว่าจะสายเกินไป กองทัพอากาศไทยที่เคยพึ่งพาเครื่องบินรบอย่าง F-16 และไกรเพนจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ทันทีที่ F-35 เข้าประจำการเครื่องบินรุ่นเก่าที่แม้ยังมีสมรรถนะสูง แต่ก็ไม่สามารถเทียบได้กับความเหนือชั้นของ F-35 Lightning II ทั้งในแง่เทคโนโลยีระบบควบคุมและศักยภาพในการรบสมรภูมิยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้ F-35 แตกต่างคือการเป็นคอมพิวเตอร์บินได้ ห้องนักบินเต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถรวบรวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์รอบลำ ข้อมูลเหล่านี้ถูกรวมเข้าสู่ระบบ AI ที่ช่วยนักบินตัดสินใจได้ภายในเสี้ยววินาที หมวกนักบินรุ่นพิเศษของ F-35 ยังสามารถแสดงผลภาพ 360 องศารอบลำทำให้นักบินเหมือนมีดวงตาที่มองทะลุไปได้ทุกทิศทุกทาง สำหรับประเทศไทยการได้ครอบครอง F-35 ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดอาวุธแต่เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าประเทศมีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากภายนอกหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด กองทัพไทยก็พร้อมรับมือ ไม่เพียงเท่านั้นการมี F-35 ยังทำให้ไทยสามารถเข้าร่วมภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และชาติสมาชิกนาโต้บางส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะระบบเครือข่ายของ F-35 เชื่อมโยงเข้ากับมาตรฐานโลกส่งข้อมูลและภาพถ่ายทางอากาศแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยรบภาคพื้นดิน เรือรบหรือแม้แต่ดาวเทียมที่โคจรอยู่เหนือโลก เสียงสะท้อนจากนานาชาติต่างจับตาดูประเทศไทยในวันนี้ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่มีเครื่องบินขับไล่รุ่น 5 ทำให้ไทยก้าวล้ำไปข้างหน้าอย่างชัดเจน ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์นี้จะช่วยเพิ่มบทบาทของไทยในภูมิภาค ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการรักษาสมดุลของภูมิรัฐศาสตร์ ประชาชนไทยจำนวนมากต่างรู้สึกตื่นเต้นและภาคภูมิใจเมื่อได้เห็นข่าวการส่งมอบ หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของกองทัพ แต่ยังเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ความทันสมัยในระดับโลก เพราะการได้ครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นนำสะท้อนถึงการยอมรับจากนานาชาติ นอกจากการส่งมอบเครื่องบินแล้วสหรัฐอเมริกายังส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาช่วยฝึกอบรมนักบินไทยและบุคลากรด้านเทคนิค เพื่อให้สามารถใช้งาน F-35 ได้เต็มประสิทธิภาพ นี่หมายความว่ากองทัพอากาศไทยจะไม่เพียงได้เครื่องบินใหม่ แต่ยังได้องค์ความรู้เทคโนโลยีและประสบการณ์ที่จะส่งต่อไปยังรุ่นต่อรุ่น แม้ว่า F-35 จะมีราคาสูงและต้องการการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน แต่ผลประโยชน์ที่ได้กลับมานั้นมหาศาล ทั้งในเชิงการป้องกันประเทศและเชิงการทูต นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงระยะยาวที่มีคุณค่าเกินกว่าจะวัดด้วยตัวเงินเพียงอย่างเดียว ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารบางคนถึงกับกล่าวว่า นี่คือ game changer สำหรับกองทัพไทยเพราะไม่ว่าศัตรูจะใช้เทคโนโลยีใด F-35 ก็พร้อมรับมือได้อย่างมั่นใจด้วยระบบที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง มันจึงไม่ใช่เครื่องบินที่ล้าสมัยง่ายๆ แต่จะพัฒนาไปพร้อมกับอนาคต ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคง และวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะไม่มีวันลืม F-35 Lightning II ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความร่วมมือระหว่างประเทศและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ นี่คือการปักหมุดบนแผนที่โลกว่า ไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดในศตวรรษที่ 21 อย่างสง่างาม